สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสู่กูสุคนครับ เอามื้อนี้เรามาพ้อกับครัวลุงต๊อด Channel น้ำกำลังเดือดๆครับเราสิเฮ็ดเมนูหยังวะติพูดอะ กล้วยบวชชีครับผมอืมใส่ใบเตยหอมๆเลยครับโอ้กลิ่นกำลังหอมเลย อืมไอกำลังออกพู้นน่ะบกๆๆเลย แซ่บๆครับผม อืมกล้วยเรากำลังสุกเหลืองพู้นนะครับ หน่วยใหญ่เลยอืม อืม มื้อนี้เรามีเชฟ มาเฮ็ดกล้วยบวชชีกินครับ เชฟกำลังปาดกล้วยหน่อยหนึ่ง รอติดตามนะครับ ผ่าครึ่งเลย ผ่าครึ่งเลยบ่เชฟ
มัก
อืม โอ้
แล้วแต่คนมัก
เฮ็ดเฮ็ดนี่ กินน้อยหลายมันเดี๋ยวมันจะเปื่อยครับ สด บ่ได้เต็มปากเต็มคำพู้นน่ะโอ้ เราผ่าครึ่ง ตัดครึ่ง แล้วก็ผ่าครึ่งอีกอืม เป็นสี่ส่วนนะครับผม
แล้ว แล้วแต่คน
หน่วยหนึ่งก็ได้สี่ส่วน
แล้วแต่คนมัก
อืม อันนี้ก็
บางคนก็
มักไผมักมันบางคนก็มักชิ้นน้อยบางคนก็มักชิ้นใหญ่ครับ อืมมื้อนี้มาเมนูหวานๆครับผม แซ่บๆเลยกล้วยบวชชี มึงน้ำพี่น้อง น้ำกำลังเดือดแซ่บๆโอ้บ่แซ่บๆ <laughs> หอมๆหวานๆพู้นแหล้ว
เปิดไฟอ่อน
อืม เนาะ กะทิ ใส่ใบเตยพร้อมครับ บรรยากาศก็ อาจจะมืดจักหน่อยนะครับผมฝนกำลังฟ้ากำลังร้องฮึมๆ ฟ้ากำลังสิตกครับเอ้ยฝนกำลังสิตก ต่อไปเราก็เอากล้วยลงครับผม น้ำกำลัง กะทิหัวกะทิกำลังเดือดๆ แต่ก่อนหน้านี้เราก็ใส่น้ำตาลแล้วครับใส่น้ำตาลเข้าไปนำกับเกลือหน่อยหนึ่ง เคี่ยว โอ้โห กระเด็นกระเด็น เอาลงไปเลยครับ โอ้กะทิน้อยบ่ดอก
ดีล่ะ กินมัน
เดี๋ยวเราเคี่ยวใช้เวลาแป๊บนึงนะครับผม เอาล่ะพี่น้องรอเรารอน้ำเดือดสักพักครับอืมรอให้กะทิมันเดือดครับ เข้าเนื้อกล้วยเข้าเนื้อเข้าหนังครับเราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ น้ำกำลังเดือดบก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 เลยโอ้คนนะ มื้อนี้มาเมนูหวานๆครับผมเอาปิดฝาไว้ก่อนนะครับ เริ่มจังมาดูเบิ่งกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำด้วยครับผม เอาละครับพี่น้องโอ้มื้อนี้เดือดปุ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 ดกันเลย เดี๋ยวเรารออีกสักประมาณห้านาทีครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันครับ กำลังจะใกล้จะได้ที่ครับน้ำกำลังงวดหมดนะ เอาละพี่น้องกล้วยเราก็ได้ที่แล้วครับ เอาปิดไฟกันเลยตักใส่ถ้วยแล้วครับ อืม ปิดไฟ แซ่บเลย มีเชฟไม่เฮ็ดกล้วยบวชชีกินครับมื้อนี้ใส่ใบเตยหอมๆน้ำหมด งวด อืมมื้อนี้พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับกะทิก็บ่หลายก็กำลังดีครับ ใส่หลายบ่แซ่บ อืม รอติดตามนะครับขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ